คุณนุรักษ์แก่นเพชรค่ะ เจ้าของร้านคุณนุรักษ์บอกว่าจริงๆเนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพ สิบแปด ปีเลยนะ แต่รู้สึกว่าอยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านที่ปทุมธานี เลยตั้งใจเอาสูตรห่อหมกของคุณแม่เนี่ยมาทำขาย ก่อนจะเป็นร้านขายตามตลาดนัดก่อนค่ะ แล้วพอทุกอย่างลงตัวก็เปิดขายกันหน้าบ้านแบบนี้ แล้วก็เปิดเป็นสไตล์คาเฟ่ด้วย ลูกค้าก็ถือว่าตอบรับดีมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ฟังคุณนุรักษ์แก่นเพชรเจ้าของร้านพูดถึงที่มาที่ไปเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นก็มามาจากเอ่อทำเป็นร้านเล็กๆเป็นเอ่อเป็นเต็นท์เล็กๆมา แล้วก็มาขายลองขายไว้หน้าบ้านอยู่ก่อน แล้วแล้วก็เอาสูตรห่อหมกของแม่ขายแล้ววันละสิบห่อยี่สิบห่อ พอขายได้ปุ๊บ ก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆลูกค้าตอบตอบรับดีตอนนี้ ก็มีลูกค้าประจำแล้วตอนนี้ก็มีมาไกลๆต่างจังหวัดก็มีครับสูตรของเราคือพริกแกงเราตำเอง
อืม
ครับแล้วก็เป็นห่อหมกปลาช่อนแท้แบบแบบโบราณโบราณเลยครับเราเริ่มจากห่อหมกแล้วก็มาเครื่องดื่มแล้วก็ลูกค้าต้องการกาแฟพื้นถิ่นไปก็แล้วก็เราก็ค่อยมากาแฟสดอาหารของเรานี่เดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
นี่ค่ะค่อยๆพัฒนาค่อยๆเพิ่มเสริมเติมแต่งอันนี้เป็นแนวคิดที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับการทำธุรกิจร้านหรือว่าการขายของคุณผู้ชมเพราะอย่างที่บอกแรกๆคือตลาดนัดเลยนะ
ครับ
หอบของไปขายพอโอเคกระแสตอบรับดีลูกค้าได้ค่อยกลายมามีหน้าร้านแล้วก็กลายเป็นคาเฟ่ของกินอย่างที่บอกเดี๋ยวเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆเลยนะคะแล้วใครบอกว่าคาเฟ่ต้องขายแต่สปาเกตตี้สเต็กขนมปัง
เนาะ
วันนี้เห็นเลยนะห่อหมกก็เป็นร้านห่อหมกที่ทำเป็นสไตล์คาเฟ่ได้นี่ค่ะ
นี่
น้องเนิร์สไปถ่ายรูปแล้วก็เดินเล่นมาอวดเรากันนะ
อืม
วันธรรมดาทำห่อหมกขาย ห้าสิบห่อค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะเพิ่มเป็น หกสิบห้าห่อหมดแล้วหมดเลยด้วยอ่าแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังรับทำห่อหมกใบยอเป็นคู่เพื่อใช้ในการแต่งด้วยนะคะก็งานแต่งสมัยโบราณเขาต้องใช้ใช่ไหมห่อหมกใบยอเป็นคู่ตามคำโบราณที่เขาบอกไงคะกิ่งทองใบหยกห่อหมกใบยอ
อ๋อ นี
นี่ก็เรียกว่าได้ความรู้ด้วยนะสำหรับเราสองคน
่ ครับผม
คนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นักแต่ว่านี่ค่ะได้รู้ความหมายแล้วก็มาฝากกันสำหรับร้านนี้คิดถึงบ้านคลองหกคิดถึงบ้านคลองหกนะคะอยู่ที่คลองหลวงปทุมธานีค่ะ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับจะพาไปต่ออีกหนึ่งที่ที่จังหวัดราชบุรีบ้านเกิดคุณแนทนั่นแหละเห็นคุณแนทบอกว่าราชบุรีจริงๆแล้วจะมีคนไทยเชื้อ
ค่ะ